ใครจะไปคิดว่าดอกไม้จะกลายเป็นพยานปากสำคัญ ในคดีฆาตกรรมครั้งนี้ สวัสดีค่ะ นักสืบชาวไทย ฉันดาหลา floral designer ที่เชื่อว่าคนตายพูดไม่ได้ แต่ดอกไม้ไม่เคยโกหก
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนัง ในวันนี้ ผมจะมารีวิวซีรีส์เรื่อง ดาหลาบุปผาฆาตกรรม ดาหลาบุปผาฆาตกรรม หมู่มวลบุปผาในสวน ดาหลา นักจัดดอกไม้มือฉมัง ต้องเตรียมงานวิวาห์ระหว่างสองตระกูลที่ทรงอิทธิพล จนกระทั่งมีคนพบศพเจ้าบ่าว เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ เกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์ครั้งนี้ อะไรเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เกิดคดีฆาตกรรมนี้ สามารถติดตามได้ใน ดาหลาบุปผาฆาตกรรม สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ใน Netflix ครับ ต่อไปนี้เป็นความรู้สึกของคริสNERDหนัง หลังจากที่ได้ดูซีรีส์เรื่อง ดาหลาบุปผาฆาตกรรม ซีรีส์นี้มีทั้งหมด หก ตอน ตอนหนึ่งประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง ความรู้สึกตอนที่ผมดูครั้งแรกนั้น มันเหมือนนิยาย feel เหมือนผมกำลังอ่านนิยายเรื่องหนึ่งอยู่ มันมีความเป็นศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นงานภาพ มุมกล้อง และโทนสีของเนื้อเรื่อง ทุกอย่างมันดูสวยงามในแบบของมัน ตลอดการดูทั้ง หก ตอนนี้ ผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนอ่านนิยาย โดยเฉพาะในฉากที่เจอกับดาหลา และฉากที่ดาหลาอยู่กับดอกไม้ ซึ่งเป็นอะไรที่ดูงดงามมากยาย่าอุรัสยาในเรื่องนี้โคตรสวย เรื่องนี้มันไม่ใช่หนังที่ดูง่ายๆ มันต้องใช้สมองและใช้ความคิดเป็นอย่างมาก อารมณ์เหมือนดูเชอร์ล็อกโฮมเวอร์ชันของเบเนดิกต์คัมเบอร์แบตแต่เป็นในรูปแบบที่โคตร art และโคตรสวย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเรื่อง เราสามารถนำมาคิดและจับจ้องได้ตลอดเวลา ว่าความหมายมันคืออะไร ผมมองว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ฉลาด คนเขียนบทฉลาด ผู้กำกับฉลาด ความซับซ้อน ความตึงเครียด หลายสิ่งหลายอย่างมันผสมกันได้อย่างลงตัว แต่สำหรับส่วนตัวของผมมันก็จะมีบางส่วนที่ผมรู้สึกเบื่อ คือ part ที่ไม่ใช่การสืบสวนของดาหลา เป็น part ที่ผมรู้สึกเบื่อมาก เพราะว่าในส่วนนั้นความ art และความสวยมันหายไป มันกลายเป็นความทึบมืดมนแทน แต่พอหนังตัดกลับมาที่ดาหลา ทุกอย่างมันดูสวยและดู art ขึ้น มันทำให้หนังน่าดูขึ้น มันทำให้ผมอยากติดตามตัวละครนี้ ไม่อยากห่างจากตัวละครนี้ไปไหน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เข้าเป็น part ของตำรวจ feel ของหนังมันแตกต่างมากจาก part ของดาหลา ง่ายๆก็คือว่า part ของดาหลาคือสิ่งที่ดีที่สุดของหนัง แต่สิ่งที่ผมมองว่าทำให้หนังมัน drop คือ part ของตำรวจ แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งสำคัญของเรื่องก็ตาม โดยรวมแล้ว ซีรีส์เรื่องนี้ทั้ง intro งานภาพ ฉาก สี และนักแสดงทุกอย่างดีไปหมดเลย แต่หนังเรื่องนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นหนังที่ดูยากพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เป็นหนังที่คุณต้องตั้งใจดู และต้องเก็บรายละเอียด คุณถึงจะสนุกและ enjoy ไปกับมัน ผมรับรองได้เลยว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบหนังสืบสวนสอบสวน ชอบอ่านเชอร์ล็อกหรือชอบอ่านหนังสือของอากาธาคริสตี้ผมยอมรับเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เหมาะกับคุณมากครับ มันคือจดหมายรักจากซีรีส์ไทยที่ส่งถึงแฟนๆหนังสืบสวนสอบสวน หากคุณชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook TikTok และ Lemon แปด เพื่ออัปเดตข่าวสารและคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากคริสNERDหนัง แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ